ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับช่องเนื้อหาสาระดีๆลองติดตามรับชมนะครับสำหรับพี่ๆที่พิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นเกี่ยวกับข่าวโครงการเราชนะนั่นเองที่ประกาศมาแล้วนะครับว่าเงินจะเข้าในงวดแรกเป็นจำนวน สองพัน บาทเรียบร้อยตามไทม์ไลน์ที่กำหนดนะครับซึ่งในกลุ่มแบ่งเป็น สาม กลุ่มนั่นเองนะครับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้รับไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์และจะได้ทุกวันศุกร์นะครับส่วนในกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับกลุ่มผู้ที่ใช้แอปกระเป๋าตังและกลุ่มผู้ที่สมัครใหม่ผ่านเว็บไซต์เราชนะจะได้รับเงินงวดแรกวันนี้ สองพัน บาทนั่นเองนะคือเอ่อเราลองเช็คได้ที่แอปกระเป๋าตังได้เลยนะครับส่วนวิธีการเช็คนะครับเดี๋ยวผมขอขยายภาพให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจาก หลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเราจะไปเช็คอย่างไรนะครับ นั่นก็คือให้ท่านนะครับเข้าไปที่แอปกระเป๋าตังและกดปุ่ม G Wallet ของเรานั่นเองนะครับเมื่อกดปุ่ม G Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปยังเมนูโครงการเราชนะนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดปุ่มเมนูโครงการเราชนะนะครับจะขึ้นให้ยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับก็ให้ท่านอ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกจังหวัดที่อยู่อาศัยนะครับ และก็ยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นว่าท่านเนี่ยได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาเป็นวันแรกนะก็คือ สองพัน บาทนะครับและในอาทิตย์ถัดๆไปนะครับก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทจนครบวงเงินนะครับผมซึ่งในโครงการผู้ที่ลงทะเบียนในรอบนี้ก็จะได้ทุกวันพฤหัสนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นำข่าวสาระดีๆมาฝากบอกเพื่อนๆเพียงเท่านี้อย่าลืมไปกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับและให้เตรียมตัวการไปใช้เงินนะครับรักษาสิทธิ์ของท่านนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะหลงลืมนะครับไม่กดยืนยันไม่รับสิทธิ์นะครับในอนาคตถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลาหนึ่งอาจจะถูกยึดสิทธิ์หรือว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ไกด์นุกรุกทุกงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ